รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วครับ เสี่ยงมหาครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมไปแลนนะครับ แต่เที่ยวนี้บ่แม่นแลนไปโรงเรียนคือเที่ยวที่แล้วครับ ผมสิแลนออกกำลังกายครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิรอดหรือบ่รอดครับ ไปกลับนี่ จากหม่องผมไปจุดหมายนี่ประมาณ2กว่ากิโลเลยครับ ไปกลับก็สิประมาณ5กิโลได้ครับ5กิโลกว่าๆเข้าไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเลยประมาณ500เมตรแล้วครับ ไปกันต่อครับ ครับไปกันต่อครับ จุดหมายยังไกล มือกล้องกับเมื่อยกันครับเดี๋ยวนี้ ครับ เอาดิ ผมกับสีสต็อปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเหตุการณ์หยังผมกับสี อัดท้ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ อันนี้ ไปก่อนครับ ครับ ตอนนี้กระแลนมาได้ประมาณโลกว่าๆแล้วครับสิเขา2โลแล้ว นี่ครับเบิ่งตากล้องเขา สองนิ้วนะครับ <laughs> ครับ ก็ดีแหละครับชีวิตเด็กน้อยบ้านๆบ่มียิ้มมือเขาครับ ต้องออกมาแลนจังซี่แหละครับบ่มีลู่วิ่งครับ
บ่รอก็พอได้หัวอยู่เด้อ
<laughs> นี่แหละครับ เฮียเต็มครับนี่ยังว่านี่ เอาท้ายนะ มือกล้องก็ได้ นี่ครับ โอ้เมื่อยครับ โอ้พูดนะครับ โอ้เขาเรียนมา พูดแหละครับ ไก่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ2โลแล้วครับ คิดว่า <coughs> เขาก็ย่างเล่นๆหัวๆก่อนครับ เมื่อยครับ เห็นว่าตากล้อง
แม่นครับ
<laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหว นี่ผมปอดหนึ่งมาเบิ่ง หมากไม่นี่กินได้เลยครับนี่ นี่ครับ เขาแก่มั้งสิ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ
มันดีมัน
โอ้ แรกมื้อนี้ว่า สิไปถ่ายคลิปพาชมสต็อกโฮล์ม แต่ว่าฟ้าเป็นสีมืดๆครับ เสียงบ่ค่อยดีเบิ่งครับ
นี่ครับ
เบิ่งรถแน่ตากล้องก็ได้
เอาเลย
สิต่ำคอเด้นะ <coughs> ครับเขาก็ตัดคลิปไปฮอด ตอนผมถึงร้านค้าครับ ผมสิไปซื้อน้ำกินครับ ตัดคลิปไปเลยครับฮอดร้านค้าแล้วครับผม ซื้อหยังไงน้ำหยังน้ำโป มีจักบาท ฮะ
20
ครับน้ำคน5 บาทครับ เอาสองขวดพอ ใช้เงิน ซื้อหยังอีกบ่เนี่ย บ่แม่นบ่
ไปอยู่บ่
จ่ายเงิน ครับ เฮาก็ซื้อของไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้หยังแน่ตากล้อง นี่ครับ สมหน้าตากล้องเฮา ตากล้องมือสั่นเฮาครับ ได้หยังแน่ก่อน น้ำสองขวดครับ
แล้วก็โดนัท
โดนัทครับ ตากล้องก็หิวข้าวครับ ว่าหั่น <laughs> ครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับ อีกประมาณ 500 เมตรครับ ตัดภาพไปตอนที่เฮาถึงเลยครับ ฮอดแล้วครับผม เมื่อยครับ นี่ครับก็เป็นสะพานครับ สะพานน้ำคลองครับ นั่นนะครับ หม่องเฮาสิไปเซาเมื่อยครับ นั่นครับ ตะกี้ผมก็มาเซาเมื่อยอยู่ข้างใต้นี่ครับ เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ครับ แปนหลายครับ นั่นก็ฮังหนึ่งครับ อยู่ใต้หั้นอีกเป็นกือครับ อยู่ใต้นี่เป็นกือครับเนี่ย ทางใต้หม่องหั้นก็หลายครับ พู้นนะครับ ตากล้องเฮา ย่างบ่ถือกล้องเลย ตากล้องก็ได้ บอกท่านผู้ชมกดไลค์กดซับสไครบ์นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ผมเด้อ
เบิ่งแล้ว บ่แม่นเบิ่งซื่อๆ <laughs> ผู้ใดสนใจอยากสิเป็นสปอนเซอร์ เชิญได้นะครับ เดี๋ยวนี้น้าเสียขาไม้เป็นสปอนเซอร์เสื้อครับ เสื้อกันหนาวใส่ไปโรงเรียนครับ กันฝนได้ครับ เบิ่งครับ ไข่อึ่งลึงอยู่ บ่เกิน 3 เดือนครับ จ่อยแองแสง ผมมานำผมนี่ บ่แม่นสูบมาเด้ครับ มาแล่นครับ ออกกำลังกายจักหน่อยก็สิทำการยืดพื้นถึงคอไปซะละครับ เดี๋ยวบัดผมกลับถึงบ้านแล้วผมก็สิอัดคลิปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับ นี่ก็ขอตัดคลิปไปตอนนี้ครับ ตัดไปตอนที่ผมถึงบ้านแล้วครับ ครับผม บ๊ายบาย ครับ สำเร็จ สำเร็จอีกแล้ว สำหรับผู้ใดชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับ เมื่อยแล้วครับ เมื่อยครับ <laughs> โอ้ย ครับ เจ้า บ๊ายบาย